เอาพ่อถือแม่ โอ้ยเท่าอันเลขเฮานี่ ถือแล้วถือแล้ว เพราะว่าฝันเกี่ยวแล้วหนึ่งเข่าไหมแบบนี้
จ้ะ
ถ้าฝันเกี่ยวกับผู้นั้นผู้นี้นี่ เลขเข่าปั้งเลย เลขเข่าปั้งเลย
แต่ว่าส่วนตัวดีค่ะแม่บัวสวัสดีค่ะ
ฝันเห็น สวัสดีค่ะ
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์แม่บัวงวดนี้
จ้า มันใจอยู่
เว้ยก็สิมั่นใจแล้วจังค่อยนั่น
เพราะว่าฝันเห็นนั่น
ฝากนะ
เนี่ยคู่เหลี่ยมไหม ฝันว่าเล่าหนึ่งเข่าไหม ว่าเลข
งวดก้อนงวดเดี๋ยวแม่แม่บัวเดี๋ยวงวดก้อนนี่ถามแม่บัวจังได้แม่บัว
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ก็ว่าโอ้ยบ่ฝันฝันบ่แม่นฝันบ่นี่ดอก
งวดนี้ฮอดบ่ทันถาม
งวดนี้บ่ได้ถามแล้วว่าเอาฝันแม่บัวบ่นี่คือคันงวดใดเรามั่นใจเราสิเอาให้รวดเนาะสิเว้าสู่ฟังรวด
แมนค่ะแมน
คันงวดใดบ่มั่นใจเฮ็ดจังไดก็บ่ได้นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอา
มาที่หลัง
สวัสดีค่ะทั้งที่ทั้งหลาย
ฝันว่าจังไดแม่บัว
ฝันตาหลายมือไปนี่แม่บัว
ค่ะ ฟันมันเมื่อไปนอนหันมันบ่มาบ้าน มานอนฝันเกี่ยวเราเลย ฝันว่าเนี่ยคู่เหลี่ยมนะ
ปูวัดดงนะเพิ่นบอก
ค่ะปวดหลงนะเพื่อนเน่า
จ้า
ฝันมันเล่าได้หนึ่งเข่าไหม แม่บัวว่าเลขเล่าเข่าปวดเส้นเลยนะ
อืม
เพราะว่าบ่เคยฝันจาก
มั่นใจ
ก็เลยมั่นใจเลขอยู่วัดดงนะเพิ่นเนี่ย
เทียแล้วโดนเถอะ ค่ะ มันใจเลขอยู่หันละ
อืม
อยู่น้ำมัน
ศูนย์นี่มันคือตัวใดอีก
เนี่ยคู่
มันมีตัวใดแน่ละเลขเพิ่น
เหลี่ยม อันมีเก้าศูนย์แปดห้า
จำได้บ่
เด็กอีกนิมิตเพิ่นแปดหา
สองเกตห้า
อืมเราจำ
อืม
แม่นบ่วะ
ได้ครับบ่
หกเจ็ดห้า
ห้า ห้าโอ้หก
แปลงหกเจ็ดห้านี่เป็นเลขแมวเป็นเลขแมว
หกเกตห้า ค่ะ
ตอนเลขเราฝันเราสิได้แปดห้า
โอ
เลข
กับเก้า
้
แมนแมน
ศูนย์ แต่แม่บัวแห่งว่าเลขอยู่ในชุดในของวัดดงนาเพิ่นน่ะล่ะ
ค่ะแมนค่ะแมนแมน
เพราะว่าไปเกี่ยวเพิ่น
ฝันว่าเล่าหนึ่งเข่า
อืม
เนี่ยคู่เล่าหนึ่งเข่า
เลขเขา
เห็นแล้วนั่งหนึ่งเข่าอยู่แม่นบ่
แมนสที่ของแม่บัวนี่ คือว่าเลขเล่าเข่ารถนะ
อืม
บ่ต้องมาซื้อน้ำแม่บัวดอกเลขซื้อน้ำเล่านั่นแหละ
โอ
อื้ ม
โยมแม่บัวย่ำเลขเด็ด
ค่ะ เพราะว่าฝันเจียวเล่า
แม่บัวย่ำ
ค่ะ
จังไดก็ต้องเลขอยู่วัด
เลขเด็ด
ค่ะแมน
ดงนาเพิ่นน้ำพระอาจารย์
เข้าอีก
จ้า มั่นใจเนาะแม่บัวเนาะ
ค่ะ บัดนี้นอนอยู่ ฝันเห็นผัวเจ้าของแบกงู เพราะว่ามันตรงกัน
อืม
แบกงูจะไปทิมลงละไปใส่จะเอางูไปใส่ว่าสั่นแม่แม่บัวว่า
ค่ะ
จะเอาไปทิมลงลางว่าสั่น
เดี๋ยวไปทีมลงลาง
เออเพราะว่าแม่บัวมันใจเกตหาเนี่ยเลขลางนี่
อืม
แบกงูตัวบักไงปุ่นนะ
ค่ะ
งูมันไตอยู่เทิงหลังคา
แบกงูเสียวไปทิมลงตาราง
แมนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปทิมทั้งในท้องใส เดี๋ยวไปทิมมันลงล่างระวังสิแม่
อืม
เพราะว่ามันตรงกัน
แมน เจ็ดห้า
แม่น
เจ็ดหาเป็นลาง แต่ว่าแม่บัวบนนี่แม่บัวคิดว่าเป็นเลขของปูวัดดงนาเพิ่นแน่นอน
แม่นแม่นค่ะ
เพราะว่าเพิ่นหนึ่งเขา
ค่ะ
เขามันก็แปลความหมายว่าเขาแล้วเนาะ
ค่ะแม่นแม่บัวฝันสที่แบบนี้
แม่บัวนอนอยู่ใส
นอนอยู่บ้าน
บ่ได้ไปนอนอยู่วัดแม่นบ่
ค่ะ
อืม
ไปนอนอยู่วัดบ่ฝันบัดเมียบ้านไปฝันเกี่ยวเล่านะ
จ้า
เพราะว่า
ก็เลยว่าเลขสิเขาแน่นอน
แม่บัวไปนอนอยู่วัดดงนาเพิ่นหลังจากกลับจากวัดดงนาเพิ่นแล้วแม่บัวก็ไปฝัน
แม่น
ค่ะ
ฝันเห็นพระอาจารย์วัดดงนาเพิ่นไปนั่งหนึ่งเขา
ฝันว่าเล่า มานั่งหนึ่งเขา
อยู่ตรงที่เราต้มน้ำห้อนกาน้ำห้อนน่ะแม่นบ่ค่ะ
แม่น ค่ะฝันว่าเล่าหนึ่งเขาคิดว่าเลขเราสิเขา
แม่นแล้วล่ะ
เลขหน่อยพร้อมเด้อครับงวดนี้อยู่
ค่ะ
เนาะ
ดงนะเพื่อนเห็นบ่
แม่น
งวดก่อน
ค่ะ
เม็ดเดียว
แม่บัว
แต่ว่า
ว่างเม็ด
บ่ฝัน
เม็ดเดียว
ยาวเฮ็ด
โดดแล้วเด้
หางวาว
ท่านฝันนี่แม่นโลด
งวดนี้เลขหน่อยโตครับ
อืม เอาแม่นอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เล่าบ่อีหลีเล่าบ่สอนฝันสุฟังดิ
เมื่อวานนี่โอ้งวดก่อนเนี่ยขนาดเพิ่นเป็นนวดให้เนาะถามแล้วก็บ่บ่ฝันบ่ฝัน
บ่ฝันบ่ฝัน
แต่งวดนี่ฝันแล้วดิว่าซั่น
งวดนี้
ฝันคักแล้วว่า
งวดนี้อยากสอนฝันสู่ฟังจนว่าถาม เอ้าบ่มาฟังฝันแม่บัวบ่ว่าสั่น
ก็อยากให้เนาะอยากให้แนวทางเนาะ
จ้า
คันมั่นใจเฮามั่นใจเฮา
แต่ว่า
ค่ะ
ก็อยากบอกเนาะ
แม่บัวนี่ก็บ่มีโลบ่มีเลขดอก
บ่แล้วบ่มีโรค
ก็เลยอยากเบ้าสู่ฟัง
มื้อนี้แหละพากันเว้าผิดผิดถือถือเปลี่ยนไปทั่วแล้วมื้อนี้
โอ้ยขอโทษเด้อ
อ่า
ถ้าเขาโคกเขาป้ากันลงหน้าลงหลังไปแล้ว
เอฟ ซี มันก็ต้องมันมีเว้าผิดเว้าถูกแน่เนาะมันหลงนะ
ค่ะ
แต่ว่าที่มาเว้าสู่ฟังนี่คิดว่าเลขดงนาเพื่อนเขาแท้แน่นอน
คะ
คิดว่าเขาอยู่ เพราะว่าบ่เคยฝันแบบนี้
ค่ะ จ้ะ
ถ้าฝันเกี่ยวกับผู้นั้นผู้นี้นี่เลขเขาปั้งเลย
อืม
แต่ว่าส่วนตัว
ฝันเห็นหมู่คือกันนี่หมู่ไปเอาเลขกับไอ้ท่องใสพระรวยคือกัน ไปเอาเลขน้ำกันนี่สิฝันเกี่ยวเพิ่นนี่
อืม
ฝันว่าเล่าหนึ่งเขา
ต้องเสือเพิ่นละถือเสยผมละบ่ถือขนาดผมผู้แปลแท้ๆ
เอาเพิ่นถือแม่
ค่ะ
โอ้ยเท่าอันเลขเฮานี่
ผมมา เพิ่นละได้เสย
ถือแล้ว เพราะว่าฝันเกี่ยวเล่าหนึ่งเขาไหม
อืมเคย
อ่า
เพิ่นก็ถืออีหลีอะ
เคยฝัน
ค่ะ
ค่อยฟันแบบนี้
แม่น
คันฝันว่าหนึ่งเขานี่มันเลขถือเลขออกมันบ่
เลขเขา
ฝันเกี่ยวเล่าเขา
เลขเล่าเขา
เขาแน่นอนงวดนี้
แต่แต่ส่วนตัวแม่บัวนี่มักมักกลางนี่เจ็ดห้า
อืม แมนเพราะว่ามันตรงกันอยู่ที่เลขเล่า
แต่ว่าคันไปไปเทียบกับเลขน้องแมว
แมน
ก็มีที่เรา
เลขน้องแมวกับหกเกตห้า
ก็นี่เด้
ค่ะ
นี่
นี่เด้
อืม นั่นละ
เอาเอาโชว์เลขวัดดงนะเพิ่นละ
เจ้ากับเลขดงนะเพื่อนเลยล่ะแมนเอามาเอามาขอติดโซ่ให้เบิ้ง
จ้ะ เอาเอาห้องมนทการมันค่อยครบ
แม่บัว
อืม
แม่บัวเน้น เน้นเลขดงหน้าเพื่อนเด้อพี่
นี่
ค่ะ
เอานี่
น้องเด้อ
อันฟังนี่จะเป็นน้องแมว
เน้นเลขดงหน้าเพื่อนนะครับ
ฟังนี่จะเป็นอันนั่น ให้พื้ไงพื้พื้อออกไงได้ค่ะมันจะเป็นเลขน้องแมวกับเลขพระอาจารย์ฟัน
นี่ค่ะ บ่ตรงไหนล่ะเลขอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
มันสิหนีไปไสตี
มั่นใจค่ะ
โอ้นี่นะครับมาเอา
เปิ้นเราเว้าเต็มปากเต็ม
อืม
อืมเอา
คอเด้อพี่น้องเด้อ
แม่บัวรับมั่นใจนะครับเด้อ
พี่น้องแคปหน้าจอเด้อครับเด้อเล็กเวลาบ่หลายนะครับ แคปหน้าจอเลยนะครับ
ค่ะ
เราเราอยากให้เรียนอยู่วัดดงนะเพื่อนนี่แหละ
ค่ะแม่น
เพราะว่า
อยาก
ฝันว่าพระอาจารย์หนึ่งเขา
เพราะฝันเกี่ยวกับเออ อาจารย์เหลี่ยม
ค่ะ
เล่าหนึ่งเข่าเลขเล่าสิเข่าอีก
มั่น
ครับ
อืมแล้วแม่บัว
ใจความฝันเนาะ
ค่ะ
นี่มากตัวได้เป็นพิเศษใน
แม่
พิเศษกับเกรดห้า
เจ็ด
นี่
เจ็ดหา
ห้า
แม่บัวสิมักโต
นะครับ
ค่ะ
พุ่นเจ็ดห้า
เจ็ดห้าเป็นเลขล่าง
เนาะค่ะ
ค่ะเลขล่าง
เพราะว่าพอท่องใสฝันว่าพอท่องใสแบกงูไปทิ่มลงตาราง
ค่ะ เพราะว่าถามเราอยู่ว่าจะไปทีมใส่จะไปทีมลงล่างว่าสั่น
อืม ไม่มันก็เป็นล่างซะ
เราแบกงูตัวบักไงปุ่นนะ
อืม
ค่ะ
แม่แม่บัวได้ตีว่างูเป็นเจ็ดบ่
จ้า
แล้วหา
เพราะว่ามันมันตรงกัน
หกเจ็ดห้า
หากตีเล่าหุ่นดิ
อ๋อ
เออ เราเป็นห้า
เออ
เราเป็นผู้ชาย
แมน
เป็นห้าเป็นหกเด้อพอท่องใส
ก็อยู่ในนั้นคือเก่านี่
เจ็ดห้าเจ็ดหก
ก็อยู่ในนี่ล่ะ
อืม อืมนั่นบ่ไปใส่ดอกพี่น้อง
อืม
จับตามองมองนี่ละ ไว้ เอาไป เอาไว้พิจารณาเบิ่งเนาะ วัดดงนาเพลิน
แม่บัวแล้วจนว่าจะซื้อน้ำแม่บัว
จับไปนิ่ง
จับนิ่งๆเลยแม่บัวเจ้า
เด้อให้ไปซื้อน้ำพระอาจารย์
ๆเออจับไปนิ่งครับ
แต่ว่าแม่บัวมักพิเศษ
อืม
ส่วนโตก็คือ
เพราะว่าเลขอยู่กับเล่าหั่นล่ะ
เจ็ดห้าเนาะ
ค่ะ เลขอยู่กับอาจารย์เหลี่ยมเฮา
โอ้เด็กอยู่หัน
เพราะว่าฝันเจียวเล่าค่ะ
ค่ะ
อืม
มั่นใจแห้งเนาะ
แมน
ถ้าแม่บัวฝันยังสี่สิออกทุกครั้งมันบ่ครับ
อุ้ยคือไว้บาทนี่ผู้ขายลอตเตอรี่ก็ได้
แมนค่ะแมน
อยู่ในกลางดงกลางป่าก็ยังมีลอตเตอรี่มาขายเซ้ยว่ะ
เรา เราเคยฝัน
ค่ะ
เราเคยฝันแบบนี้ เคยฝันว่าคันเห็นคนหนึ่งเขานี่ เด็กผู้นั่นเขา
แมน ค่ะ แมน
อืม
ไป
ก็
อ่ะขอบคุณ
เอาขอบคุณแม่บัวหลายๆครับ
จบค่ะ
ครับขอบคุณแม่
ค่ะ
เอาขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
บัวได้หลาย
พี่น้อง
ค่
ขอบคุณค่
เอฟ ซีหลายๆครับ
ะ
ขอลงเวทีก่อนเด้อครับ
ะ
ค่ะ
เด้อ
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆนะครับ สี่ร้อยสามสิบแปด ท่านไปเจอกันอีกคลิปหน้านะครับ อ่าโอเคครับสวัสดี
แต่ว่ามั่นใจค่ากันบ่แม่บัว
แมนเขา
ครับ
แม่บัว
โคตรฝันเจียวผู้ใดนี่แมนหลุด
แต่ว่ามากในเจ็ดหานะครับคักเล่มนะครับ
แมนเจ็ดห้า
เจ็ดห้าล่าง
อืมเพราะว่าฝันมาแล้วเอางูไปถิ่มลงราง
แม่นบอแม่บัว ค่ะ
เล่าแม่นไผ
ท้องใส
โอ
อาจารย์ท่องใส
้
ในท้องใสนะครับเนาะ
ฟันเจียวทั้งท่องใสฟันเจียวทั้งปูดงนาเพิ่น
เออ
อาจารย์ท่องใสนี่เอาอุ้มงูแบกงูไปทิมลงละตาราง
แมน
แต่ว่าพระอาจารย์ดวงหน้าเพิ่นนี่
อืม
จ้า
พระอาจารย์ดวงหน้าเพิ่นนี่แม่บัวฝันว่าเห็นเล่านางหนึ่งเข่าเนาะค่ะ
มองแล้วต้มน้ำห้อนนั่นละติ
แมน
ก็เลยมั่นใจว่าเลขสิเขา
อยู่ศาลายูทูบ
แมน
เพราะว่าแม่บัวว่า
เพราะว่าเคยฝันแบบนี้สที่แบบแบบนี้ต้องปังปังแน่นอน เลขเราเข้าอีก
บ่มีพลาด
บอ
ขันฝันแบบนี้ติ
ค่ะ
ปังปังแน่นอน
บ่เคยฝันโดนแล้วดิ
แม่น
ห่างตั้งโดนแล้ว
ห่างตั้งโดนแล้วติ
อีกอย่าง ดอกไม้มงคลเราก็ออกงามได้งวดนี้งามได้
บ่
งวดก่อนผมทวงว่าพระครู่ โชคที่เขาหลายเลยงวดแล้วได้อันสองแสนกว่าน่ะ
ดอกดอกไม้มงคลที่อยู่วัดอยู่กุฏิเล่าบ่ค่ะหน้ากุฏิ
แม่นบ่ซั่นละบ่ แม่นแม่นอยู่หน้ากุฏิน่ะ แม่นมันออกหลายนี่
เราเรา
อืม
สิโชคที่เขาหลายได้เงินที่เขาหลายได้
มั่นใจล่างตัวนี้เด้อ
หก
ตัดเอา
หกเจ็ดห้านี่มันบ่
แม่ครู่ซั่น เราก็ได้
แม่นให้พี่น้องเอฟ
เขาเจ้าโอนมาให้นี่
ซีตัดเอา
โอ้ตัดเอาเด้อครับ
จ้า
เขาเจ้าถือเก่ง
พี่น้องสี่หกเจ็ดห้า
ส่วนเลขกันความฝัน ความฝันของอัน
แปดห้า เลขเล่าเลขอาจารย์เนี่ย
แปดห้ากับเก้าศูนย์
แปดห้ากับเก้าศูนย์เลข
แน่น
อันนี้เป็นเลขทูบดอกเนี่ย นี่เป็นเลขแมวจับ
แปดห้าสี่เลขถูก
มันก็แยกออกมาให้แต่ว่าก็ตรงกันอยู่ในนั้น
แต่ว่าเลขตรงกันหมดนี่อยู่ในนี่เนาะบ่ตรง
ตรงกัน แม่น
ห้าแปดสองแมวจับก็ตรงกันกับเลขฝันคือเก่าเลขทูบกับมีแปดห้าคือเก่า
กันแต่เก้าศูนย์
แม่นค่ะเบิ้งเบิ้งเขียนหลายแต่ว่าให้เบิ้งดีๆมันก็เลขตัวเดียวกัน
เขียนหลายซื่อๆ
คันจับแยกออกมาก็เป็นเลขตัวเดียวกันเนาะ
อืม
แต่ตัวนี้เพียงแค่ สมมติเล่มนี้บ่ได้แยกให้ เฮาก็ตัดเลนเอาเนี่ยหมุนเอาหกเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดห้าห้าเจ็ดจังเสีย ก็สิเข้ากับ แม่บัวฟัน
ครับเขาก็แม่บัวพอดี
ว่า อาจารย์ท่องใสแบกงูไปถิ่มลงลาง
อืม แต่ของแม่บัวนี่มั่นใจนี่คือเจ็ดหาในล่าง
แม่นค่ะแม่น
ครับพองูลงล่างเนาะครับ
มั่นใจเจ็ดห้าเพราะว่าผัวว่าไอ้สิแบกลงลางเด้
ครับ
มัน
ก็ตีล่างตัวหนอ
ครับเอาถ่ายคลิป
นี่ก็บอตรงปานนั้นเนาะ
หลายครับตรงครับตรงตัวครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ อืม
อืมเอาขอบคุณแม่บัวหลายๆ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
จ้า
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ับ
สวัสดี
ะ
ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมเจ๊จินเจ๊จินดาว่าสั่นขอโทษ ค่ะท่านผู้ชม แม่บัวนะคะแม่บัวค้นฝันแม่นเนาะค่ะแม่บัวค้นฝันแม่นเพิ่งกับฝันนะคะฝันเกี้ยวเนาะค่ะพระอาจารย์วัดดงนาเพิ่นว่าเห็นพระอาจารย์เพิ่นนั่งหนึ่งเข่าแม่บัวเพิ่นก็มั่นใจเนาะค่ะมั่นใจคักนะคะ ว่าเลขพระอาจารย์ดงนาเพิ่นจะเข่าแล้วเนาะค่ะส่วนตัวเลขที่แม่บัวเพิ่นมักเพิ่นมั่นใจนะคะลางเจ็ดหาเม็ดเดียวเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะแอดก็ขอท่านผู้ชมทุกท่านนะคะโชคดีถูกหวยรวยเงินในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ
ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่แต่ว่ามัน มันมีคุณค่าเนาะค่ะกันผู้ใดศรัทธากะ ลองลองลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลอง ลองเอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
เบอร์โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
ฮะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นแล้วค่ะเด้อ
ดีดีครับดีหลี
แม่น ดีอีหลีแล้วค่ะ เพราะว่าหยังเห็นบ่นี่หากับมาเห็นบ่งวดบางยานี่ ศูนย์กับมานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ <laughs> แม่นอยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
เงินกับบ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อเพราะเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะย้อนตะขอสร้างอันนี้ค่ะ
ที่ขาดในกระเกียวมันก็เขา
อืม
เกี่ยวมากคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาจากกระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ
บูชาไม่ได้เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
ลองเสี่ยงโชคลองเบิ่งเนาะ นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อ
ครับ
ผู้ผู้ผู้ขายก็รอรอเด้อเจ้าค่ะ
น่าน อ่าสาธุสาธุ
นี่แหละค่ะ ผู้ขายก็รอรอ เห็นคนรอมาได้ยังจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะไว้เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะทิ้งโตกระถือเลขค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง